สองอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง กลับไป ย่าไปไหนย่าแต่งตัวอยู่แต่งหน้าอยู่ครับเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์ คุณชัชยามาแล้ว สวัสดีครับทุกคน กินข้าวเที่ยงกันหรือยัง วันนี้วันจันทร์เนาะ ตุบทัน วันจันทร์ วันจันทร์ที่แสนสุขสันต์ว่าซั่น มีแต่คนบ่มักวันจันทร์เบิ่งทรง มาทำงาน วันจันทร์ที่แสนวุ่นวายแม่น <laughs> วันนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับวัน วันนี้จะไปตัดผม ผมยาวแล้วไปนานยังเพิ่งไลฟ์ครับกินข้าวหรือยังกินแล้ว ที่โอสั่งใหม่จะลงให้ได้สิบโลเป็นกำลังใจครับพี่ผมว่ามันได้แน่นอน สินค้าของเราดีจริงๆ มาแล้วสวัสดีพักเที่ยงพอดีเลยได้มาดูน้องไลฟ์ครับผม พี่กาญจนา ได้รับไฟเบอร์เมื่อคืนกินแล้วไม่ปวดบิดเลยถ่ายสองรอบจบเลยท้องยุบสบาย พี่ครับบอกต่อให้ด้วยนะ <laughs> มีแต่คนรีวิวดีๆ ภูมิใจมากที่สินค้าดีๆออกมาให้ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะเป็นกระเพาะนะแนะนำเนาะ สบายท้อง โรคอ้วนขึ้นไหมไม่ครับไม่นะไม่อ้วนนะเท่าเดิมครับผมผมเท่าเดิม ไปส่งส่งของไปให้อาโล่ใกล้จะถึงแล้วนะขอบคุณครับพี่ดวง เป็นอะไรเอ่ย บอกได้ไหมหรือว่าจะให้ลุ้นเอา สวัสดีจ้าสวัสดีครับ น้องย่าไปใส่ครับน้องย่าไปแต่งหน้าอยู่ครับ สวัสดีครับ อาโล่จะไปตัด ตอนไหนครับนี่แหละประมาณบ่ายบ่ายสอง เดี๋ยวตอนเย็นจะไปกิน กินส้มตำรีวิวไฟเบอร์นะครับ อย่าลืมนะใครที่สั่งไฟเบอร์นะอย่าลืมมัน อย่าลืมรีวิวให้ด้วยนะในแบบตะกร้านะเพราะว่ามันเป็นตะกร้าใหม่ให้รีวิว เลยไม่ได้เอาตะกร้าเก่ามาใช้นะครับ จะลดอีกสี่โลตอนนี้สี่ห้าแล้วค่อยจะเว้นกินเอาซอบ ซอบ หินทุกวันวันไหนไม่ได้กินเหมือนขาดอะไร <laughs> ติดแล้วนะ เห็นน้องทำคลิปเอาไฟเบอร์ทำไอติมด้วยนะใช่ครับเห็นพี่คนหนึ่งเขาทำเป็นตาแซ่บเนาะ ย่าต้องหมักแหละเดี๋ยวมันน่ะจะมาเห็ดไทยลงดีกว่า บ่ต้องย่านตุ้ยอันนี้แซ่บอันนี้แซ่บนี่ กินไปโลด กินข้าวเที่ยงกับอย่างน้อคนรอ กินข้าวปุ้นครับ หรือขนมจีบคนไทยเนี่ย เราเอิ้นข้าวปุ้น เมื่อคืนย่ากลับกี่ทุ่มเมื่อคืนย่าเหรอย่ากลับประมาณสองทุ่ม สองทุ่มกว่า ผมออกไปข้างนอก ก็เลยไม่อะไรด้วยและย่าก็เหนื่อยด้วย เมื่อคืนนี้ ผมไป คุยธุระกับพี่ๆเพราะพี่เขามากรุงเทพ ร้านน้ำปั่นบอกว่านั่นเนี่ย มักเอื่อยบอลา คุยกันได้นะครับ อย่างเงียบนะ <laughs> คอมเมนต์เยอะๆจะได้ดึงดึงคนใหม่เข้ามาวันที่ที่แปะโลกไปกับน้องย่าไหม ไม่ได้ไป ย่าเขาเป็นคอนเสิร์ตของเขา นะเพราะว่าเขาต้องได้เขาต้องได้ไปกับผู้จัดการพี่บอลลูน ผมน่าจะไม่ได้ไป เขาไประยองไหม เมื่อวานทำไอติมอร่อยนะคะ ดูคลิปอยู่ น่าอร่อยมากเลย